สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
หนูชื่ออะไรนะ
เจนค่ะ
น้องเจนครับ ทุกคนคุ้นหน้าไหมครับ วันนี้นะครับผมมาถ่าย MV เพลงของตัวเองนะครับ แต่ว่าสิ่งที่ผมเซอร์ไพรส์มากกว่านั้นนะครับผมเห็นนางเอกแล้วผมรู้สึกเอ๊ะนางเอกคนนี้คุ้นๆจังเลย ตอนแรกผมนึกว่าน้องสายป่านนะครับผม <laughs> หน้าเหมือนสายป่านมาก แล้วก็ที่สำคัญนะฮะจริง ๆ แล้วน้องคือนางเอก MV ซิงเกิลที่กำลังแบบมีกระแสและมาแรงมากๆตอนนี้นั่นก็คือเพลง
หน้าทองค่ะ
นะหน้าทองครับผมดีใจมากครับที่น้องได้มาเป็น MV นางเอก MV ให้เราในวันนี้MV เพลงนี้ถ่ายที่ไหนครับ
ของหน้าทองใช่ไหมคะถ่ายที่พิษณุโลกค่ะ
ใช่ใช่ครับ พิษณุโลกอำเภอ
ใช่เนินมะปรางบ้านมุงค่ะ
อ๋อบ้านมุงเหนือปางโหวิวสวยมากแล้วบอกเลยว่าเพลงนี้เป็นเพลงที่เพราะมากพี่ตีบอกเลยว่าพี่ตีชอบเพลงนี้มากแล้วก็
ใช่ สวยมาก
อยากจะร้องอยู่ แต่มันยาก ก็
รอนะคะรอก่อนรอก่อนรอก่อน
รอใช่ไหมรอใช่ไหมโอเคพี่ตีขออนุญาตแบบไปซ้อมก่อนกันแล้วกันวันนี้นะครับ
ค่ะ
ดีใจมากที่ได้มาเจอน้องนะครับยังไงฝาก MV ของน้าทองด้วยแล้วก็ที่สำคัญฝาก MV ของพี่ตีเพลงที่กำลังจะปล่อยต่อไปนี้ด้วยนะครับ
อ่า ค่ะ
โอเค